วันนี้แอบลูกแอบเมียขายตามที่เรียนไปนะครับผมรถครอบครัวรถ7ที่นั่งวัยรุ่นประตูสไลด์นะครับดูแลมาทุกอย่างแล้วนะครับจากสำนักดังนะครับย่านแจ้งวัฒนะเครื่อง 3,500 เนี่ยวิ่งสนุกวิ่งมันจริงๆนะครับเบาะหน้าไฟฟ้ามิกกี้เมาส์แถวกลางโอ้โหเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยคนเขานิยมมากๆรถเจ้านายเนี่ยมันเจ้านายไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ รถโคตรถูกจัดโคตรง่ายขับโคตรดีและวันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวมีหมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับกลับมาครับผมกับรถโคตรถูกโคตรดีครับผมปอสู้พีสวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาอยู่กับรถตู้ MPV ที่มาแรงที่สุดในณกระแสตอนนี้นะครับผมรถครอบครัวรถ7ที่นั่งวัยรุ่นประตูสไลด์นะครับวันนี้มาแล้วนะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวปี 2009 นะครับแต่แปลงหน้าแล้วนะครับผมแปลงหน้าเป็น minor change แปลงหน้าเป็นตัวปี 2012 2013หมายความว่าซื้อตัวนี้เนี่ยเรียกว่าได้โฉมใหม่ได้โฉม 1213 ไปเลยนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับล้อผมใส่เข้าไปเองนะ
Okay.
BBS LM 18 นิ้วยางพึ่งรัดนะครับรถผมเอาไปใช้งานเองนะครับผมตัวเบาะเป็นยังไงคันนี้พิเศษหน่อยนะครับเป็นเครื่อง V6 3,500 cc นะครับเบาะหน้าไฟฟ้ามิกกี้เมาส์แถวกลางโอ้โหแน่นอนนะครับเป็นตัว Q 3,500 ปี 09 ตัว Q เครื่อง V6 นะครับตามที่เรียนไปนะครับประตูหลังไฟฟ้ามีมาให้พร้อมนะครับกดจากรีโมทได้เลยนะครับผม เปิดปิดขึ้นลงสะดวกง่ายดายดีนะครับมีของนิดนึงเนาะรถผมใช้งานเองนะครับวันนี้ลูกเมียไม่อยู่นะครับขายราคาแบบแอบขายไปเลยนะครับผมวันนี้รถใช้งานดีมากผมใช้เองนะครับดูแลมาทุกอย่างแล้วนะครับผมจากสำนักดังนะครับย่านแจ้งวัฒนะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นยางสลูปช่วงล่างน้ำมันเครื่องการฝัดเกียร์อะไรเนี่ยผมดูแลให้หมดแล้วนะครับหมายความว่าตอนนี้พร้อมใช้งานมากๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูในส่วนของพวกภายใต้ฝากระโปรงกันบ้างนะครับผมสำคัญเลยตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องใหญ่เนาะเครื่อง
Okay.
3,500 เนี่ยวิ่งสนุกวิ่งมันจริงๆนะครับผมเคยใช้ทั้ง 2.4 และก็เครื่องตัวนี้แล้ว V6 3,500 นะครับตัว 2,400 ขายไปปุ๊บหาตัวนี้มาใช้ทันทีเลยครับผมเพราะว่า ขับสนุกกว่ากันเยอะมากๆนะครับแล้วก็อัตรากินน้ำมันเนี่ยเรียกว่าไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยวิ่งประมาณ 90 ถึง 100 เนี่ยถ้าเป็นเครื่อง 2004 เนี่ยใช้รอบประมาณ 2,000 รอบขึ้นไปนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่อง V6 ตัวนี้เนี่ยวิ่ง 90 100 110 เนี่ยไม่ถึง 2,000 รอบเลยครับเรียกว่าอัตราการกินน้ำมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับใช้วิ่งแบบว่าวิ่งด้วยแล้วก็มีการจอดให้ลูกนั่งดูทีวีรอเรากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยตกอยู่ประมาณ
Okay.
8 กิโลลิตรนะครับผมส่วนของภายในตามที่เรียนไปนะมาลองดูกันเลยออปชั่นจากทางแผงประตูเนี่ยก็จะเหมือนกันเนาะมีเซตเบาะได้3แบบนะครับกดเซตเบาะได้เลย3แบบตามใจของเรานะครับ
Okay.
ลายไม้อะไรเหมือนกันหมดนะครับผมหูกระจกพับอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดแต่ว่าถ้าเป็น
Okay.
V6 3,500 เนี่ยเบาะจะปรับไฟฟ้าแล้วเป็นตัวท็อปของมันและท็อปสุดสุดตารางของมันแล้วนะครับการสตาร์ทก็คือเก็บกุญแจไว้ในตัวนะครับ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผมเลขไมล์นะครับอยู่ที่ผม 280,000 กิโลนะครับไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะครับรถใช้เองนะครับผมมาอย่างไรขายอย่างนั้นแต่สภาพลองดูครับผมสวยๆเดิมๆจิ๊บๆนะครับซันรูฟยางซันรูฟผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะผมนิ่มๆกึบๆนะครับดูแล service มาหมดแล้วนะครับผมจากสำนักที่ผมเรียนไปนะครับพวงมาลัย
Okay.
multi สองข้างถ้าเป็นตัว 2.4 เนี่ยเป็นตัว low เนี่ยพวงมาลัยจะล้นๆเลยนะครับผมจะมีแค่ปรับ
Okay.
display หน้าจอมาให้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของมันแล้ววิทยุ Android ผมใส่ไปให้ใหม่นะครับผมหมายความว่า เราเนี่ยสามารถเปิด YouTube ได้นะครับและ sync ไปที่จอกลางได้เลยนะครับผมเรียกว่าเหมาะมากสำหรับครอบครัวนะครับที่มีลูกน้อยเดินทางไกลไม่มีการเบื่อกันแน่นอนนะครับดูแลทางไกลอะไรได้ปกติเลยส่วนอื่นๆพวกแอร์ดิจิตอลอะไรมาครบนะครับปรับแอร์สองข้างได้ต่างกันร้อนเย็นได้ต่างกันหมดนะครับผมปรับแอร์จากตรงนี้ได้รู้กันอยู่แล้วเนาะปรับแอร์จากห้องโดยสารด้านหลังกดได้จากจอด้านหน้าได้เลยนะครับการเปิดปิดประตูของ
Okay.
Alphard อย่างที่บอกคือถ้าเป็นตัว 2.4 เนี่ยมันจะมีตัวที่ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 3.5 นะครับ V6 นะครับมีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้นะก็แปลว่าเราจะสังเกตจากตรงนี้ได้เลยเนาะกดค้างเพื่อเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้เลยนะครับประตูซ้ายขวานะครับเปิดปิดได้หมดนะครับโดยการกดค้างจากตรงกลางตัวรถเราเนี่ยเราสามารถทำได้เลยนะครับสั่งงานได้เลยนะครับจากคนขับนะครับผมตัวรถอื่นๆใช้งานได้หมดเนาะผมดูแลมาหมดแล้วระบบไฟอะไรต่างๆใช้งานได้ครบถ้วนดีนะครับไม่มีอะไรแตกหักเสียหายไปแต่อย่างไรนะครับผมตัวเก๊ะยังเด้งดีอะไรดีนะครับเก๊ะกลางยังอยู่ดีนะครับ
Okay. Okay.
พวกนี้ก็สำคัญนะเพราะอะไรเอาผ่านมันแพงก็คือเราลองเช็คดูก่อนได้ว่า มันทำงานอะไรเป็นยังไงเก๊ะซ่อนยังอยู่ไหมอะไรยังไงอยู่ครบหมดดูแลมาอย่างดีนะครับไม่มีแตกหักไปนะครับผมโอเค ลืมบอกไปอย่างรถเนี่ย เป็นรถศูนย์ TOYOTA นะครับผมเข้าศูนย์มาตลอดระยะการใช้งานนะครับไม่มีการกลับกอไมล์ตามที่เรียนไปแล้วครับและไม่ใช่รถนำเข้าแบบจด32แต่อย่างไรนะครับผมเป็นรถศูนย์ไทยรถศูนย์
Okay.
TOYOTA แท้ๆนะครับนำเข้าโดย Toyota Motor แท้ๆนะครับผมใครหาที่เขาบอกว่าหารถศูนย์รถศูนย์หารถแท้นี่แหละครับรถแท้ครับผมลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวน้องเบลไปดูที่ประตูหลังต่อเลยประตูที่เบาะน้องไปตัวเบาะหลังตามที่เรียนไปนะครับก็จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะครับผมเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดู option ฝั่งนี้กันนะอันนี้ผมมี car seat ลูกอยู่อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับตัวแอร์มีมาให้ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็ปรับได้เองเลยนะจากตรงนี้ก็คือหมายความว่านอกจากจะปรับจากคนขับได้แล้วก็ยังสามารถปรับเองจากคนนั่งได้ด้วยนะครับทีวีตอนที่ผมได้เรียนไป sync YouTube มาให้แล้วเรียบร้อย
Okay. Okay.
ติดตัวใหม่ ผมติดเข้าไปเองนะครับ ฟิล์มอะไรเนี่ยยังอยู่ด้วยซ้ำไปนะครับ ผมไม่ได้มีการแกะอะไรเลยคือเป็นตัวใหม่แน่นอนนะครับ สัมผัสจากจอด้านหน้า เปิดไปได้เลยนะครับ จะให้รูปดูอะไร จัดการกดดูได้เลยนะครับผม sync แล้วเรียบร้อยนะครับผมจากจอด้านหน้านะครับ คมชัดดีนะครับผมตามที่ผมได้เรียนไปตั้งใจติดมาให้ลูกดูให้พ่อแม่ดูเลยแหละซันรูฟที่ผมบอกที่ผมเรียนไปผมเปลี่ยนยางครบแล้วทั้งคันนะครับไม่มี ESR เกิดขึ้นนะครับผมหมายความว่าการรั่วซึมของซันรูฟอะไรเนี่ย ไม่มีอีกต่อไปแล้วนะครับ ผมจัดการ maintenance มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมซื้อขายกับเต็นท์มันดีอย่างไรมันดีแบบนี้นะครับ ทางเราเนี่ยหรือทางมาตรฐานของทางเต็นท์รถมือสองเนี่ย ก่อนปล่อยรถลูกค้าเนี่ยรถราคาหลักเกือบล้านเนี่ยถามว่าเราดูแลกันอย่างไรเนี่ยเราดูแลกันแบบนี้เลยนะครับ อะไรขาดอะไรเหลือเนี่ยเราดูแลให้หมดเลยนะครับผมไม่ใช่ว่าขายกันมือต่อมือเอาไปดูแลรักษาเองอะไรแบบนี้นะครับรถต่างๆใช้งานเองอยู่นะครับเบาะสามแถวพร้อมอะไรพร้อมตามที่เรียนไป แล้วก็เหมือนเดิมไปลองนั่งดูให้ นั่งสบายเลยก็คืออย่างที่บอกคือมันเป็นรถตู้ที่แบบไม่ต้องแย่งกันนั่งคู่หน้า เพราะว่าไอตัวเบาะที่แถวที่3เนี่ยก็สะดวกสบายดีนะนั่งได้3คนด้วย หรือจะนั่ง2คนเนี่ยมีเท้าแขนให้มีอะไรให้พร้อมนะ ทางด้านข้างก็ยังมีที่วางแก้วอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมทั้ง 2ด้านเลยนะ
Okay.
การปรับเบาะก็ปรับตรงนี้ ปรับเอนได้อีก โหแม่งนอนเลยดีกว่านี่เอ้ยกูก็ไม่เคยนั่งนะเว้ย ก็เรียกว่านอนได้เลยนะครับ สบายๆเดินทางไกลเนี่ยเดินทางไกลได้สะดวกสะดวกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะแถว3แล้วใช่ไหม เราไปดู option ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยคนเขานิยมมากๆรถเจ้านายเนี่ยมันเจ้านายไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป option ของเบาะมิกกี้เมาส์เนี่ยที่เขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยรถเจ้านายซื้อให้เจ้านายนั่งเจ้านายผมก็คือพ่อแม่กับลูกเนี่ยแหละครับอย่างแรกก็คือ มันจะมีที่วางเท้ามาให้นะแล้วก็ไม่ใช่ที่วางเท้าธรรมดาจะมีการปรับ ตรงนี้ ดึงน่องเขาเรียกดึงน่องนะครับมีมาให้หมายความว่า เราสามารถ นอนได้180องศานะครับสำหรับเบาะมิกกี้เมาส์ตัวนี้นะครับเรียกว่าถ้าเดินทางไกลหรือนอนทางไกลเนี่ยเฮ้ยจะหลับแล้ววะคือเบาะตรงนี้เนี่ยมันสามารถจุดเด่นมาเลยเนี่ยคือนอนราบได้เลยนะครับผม180องศานะครับเดินทางไกลอะไรยังไงเนี่ยไม่ติดขัดสะดวกสบายมากๆนอนยืดได้เลยนอนได้ทั้งทางเลยนะครับ180องศาปรับได้สำหรับเบาะมิกกี้เมาส์ตรงนี้มิกกี้เมาส์คือตรงนี้แหละตรงหูเนาะ
Okay.
หูเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ดึงได้ครับผมดึงให้ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะไม่คอหักอะใช่ป่ะเวลานอนแล้วแบบ ไม่มีการคอหักเกิดขึ้นนะครับเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งระบบนะครับผมตามที่ผมได้เรียนไปเป็นเบาะที่ทำชื่อให้เขาเนาะทำไมคนหาเบาะมิกกี้เมาส์กันอย่างที่บอกก็คือตัวเนี้ยใส่เองได้มีคนขายมือสองนะครับจากญี่ปุ่นผมไม่ได้ดูมาแล้วคู่หนึ่งประมาณ 200,000 โอ้โหผมว่าจริงๆแล้วคือหาตัวที่เป็นมิกกี้เมาส์ไปเลยนะแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งแปลงได้เดิมโรงงานเลยแบบนี้นะครับใช้แล้วคุ้มค่ามากกว่าเยอะเลย
Okay.
อีก option หนึ่งเมื่อกี้ลืมบอกไปมีถาด มีถาดตรงกลางนะครับสำหรับวางจานข้าวหรือวางอะไรก็ได้เนี่ยมีที่ใส่วางแก้วให้อีกนะครับผมยังมีที่วางแก้วให้อีกทั้งซ้ายและขวานะครับการอำนวยความสะดวกอะไรเนี่ยเรียกว่าโหให้มาพร้อมนะครับสำหรับAlphardตัวนี้นะครับผมที่เป็นเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับวันนี้เปิดราคาไปเลยดีกว่าเบาๆเนาะจริงๆแล้วไม่ต้องโกหกกันเลยดีกว่าหน้าร้านนะครับ ขายอยู่ตองเก้านะครับ 999,000 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ได้นะเพราะว่ายอดจัดอะจัดเป็นร้านนะครับวันนี้แอบลูกแอบเมียขายตามที่เรียนไปนะครับผมราคา 959,000 บาทเท่านั้นนะครับผมขายก่อนไปเที่ยวนะครับขายลักษณะว่าแบ่งปันกันใช้เลยนะครับได้รถแบบนี้เรียกว่าพร้อมแล้วจริงๆอย่าพลาดเลยดีกว่าครับผมมาทำการลอง test drive กันนะครับผมรถเป็นปี 2009 เป็นเครื่อง V6 ตามที่เรียนไปนะครับคือผมขับทั้ง2ตัวแล้วเนาะทั้ง 2.4 แล้วก็ 3.5 คือตัวนี้นะครับก็คือมันมั่นใจกว่าเยอะนะตอนที่จังหวะที่แบบว่าจะกดแซงหรืออะไรอย่างเงี้ยกำลังเครื่องเนี่ยมันมีให้กดแซงได้เลยนะครับแบบว่าเวลาจะแซง10ล้อหรืออย่างเงี้ยมันมั่นใจกว่าเยอะอะคือขุมกำลังมันมีให้วิ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเวลาเราวิ่งทางไกลเนี่ย100 110เนี่ยใช้รอบไป1,000 รอบเลยนะครับก็เรียกว่าช่วยประหยัดน้ำมันได้นะครับผมสำหรับทางไกลเนี่ยวิ่งสบายคนขับก็รู้สึกสบายขึ้นนะครับไม่ต้องใช้แรงกดเท้ามากมายในการวิ่งเพื่อทำการแซงหรือเพื่อทำการลอยลำแต่อย่างไรนะครับช่วงล่างนะครับผมทำการ
Okay.
modify ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมเรียกว่าไม่ใช่โช้คตัวเดิมสปริงตัวเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับผมทำการจัดแจงใส่โช้คตัวใหม่ไปแล้วนะครับผมเป็นของ RSR Base I นะครับตรงรุ่นของ Alphard Vellfire ตัว ANH 20ก็คือตัวนี้นี่แหละผมทำการใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมความสูงความเตี้ยอะไรเนี่ยตอนนี้ในระดับที่ สวยงามดีมากและยังปรับหนืดได้อีกปรับสูงปรับเตี้ยได้อีกนะครับเป็น strut เอาไปจัดแต่งตามใจได้เลยนะครับตอนนี้คือลักษณะที่ว่าใจผมว่าขับดีเลยอะเหนียวเวลาจะเทโค้งอะไรอย่างเงี้ยคือประทับใจเลยอะเพราะว่าถ้าเป็นโช้คเดิมอะ
Okay.
มันจะรถตู้นะมันสูงนิดนึงมันก็จะแกว่งแกว่งนิดนึงอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวนี้คือ นิ่มๆเลยทางโค้งอะไรเนี่ยโอเคมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้แลกกับความกระด้างด้วยตรงนี้ก็คือตั้งใจเลือกมาเนาะตามเน็ตเขาบอกกันว่าขับขี่ดีไม่แบบไม่กระด้างอยู่ในโซนของที่แบบว่าขับแล้วคล้ายๆเดิมมากที่สุดนะครับผมก็เรียกว่า
Okay.
เอามาใช้เอามาลองใช้ดูเลยเนาะนี่เดี๋ยวเราไปลองตรงโค้งข้างหน้าลองการขับขี่เรื่องการออดแอดอะไรเนี่ยไม่มีแล้วแหละผมดูแลมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัวเฟืองที่เขาชอบเวลาขยับพวงมาลัยแล้วดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเนี่ยผมก็ดูแลมาแล้วเนาะตัวคอนโซลหน้าผมก็ดูแลมาให้หมดแล้วนะครับทำการปูหนังไปใหม่ให้แล้วนะครับผมตัวเพลาขับยอยพวงมาลัยหรือตัว
Okay.
เพลา balance อะไรต่างๆเนี่ยผมเคลียร์ให้เสร็จหมดแล้วนะครับมาตรฐานนี่ผมวิ่งต่างจังหวัดมาแล้วเลยด้วยซ้ำไปขับดีนั่งสบายนั่ง7คนนั่งมาแล้วจริงๆนะครับก็คือพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับผมจริงๆการกินน้ำมันเหรอถ้าจะพูดรถมันใหญ่อะนะคือเอาผ่านมันก็เป็นรถที่แบบคนใช้ทั่วไปเขาประมาณ10โลลิตรนะแต่มันแลกกับที่นั่งอะตามกลับไปที่เดิมอะครับแทนที่เราจะขับ2คัน
Okay.
เรามันเหลือขับคันเดียวแล้วก็แถมว่าได้รถที่แบบแม่งเป็นเล้าในรถเลยอ่ะคือการนั่งการอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกสบายอ่ะเนาะเข้าโค้งก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่ เข้าตามพอสไปเลยครับ รถตู้โค้งได้อย่างนี้สบายๆครับผม ไม่มีโยกเยกเลยนะนิ่งๆเลย ประทับใจเลยอ่ะคือช่างเขาก็แนะนำมาให้เปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะผมก็เลยจัดการใส่เข้าไปอ้าวกลับมาเรื่องของการขับขี่นะครับทั้งที่เราจะขับ2คันเนี่ยเรามาเหลือขับคันเดียวนะครับแล้วก็เป็นคันเดียวที่แบบว่าขับขี่สบายมากๆที่ผมเลือก
Okay.
Alphard เนี่ยผมเคยขับมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นของฝั่งเยอรมันอย่างเงี้ยโฟล์ผมก็ลองขับแล้วจริงๆอ่ะโฟล์เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าคนขับมันไม่สบาย เพราะลักษณะมันเหมือนเวลาเรานั่งอ่ะเรานั่งลอยเราลอยอยู่สูงเลยอ่ะแต่พอไป Alphard ปุ๊บเรานั่งขับเหมือนรถเก๋งมันก็เลยรู้สึกว่ารถแบบนี้แหละที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้คนนั่งก็สบายคนขับก็สบายก็เลยเลือกมันมานะครับแต่ถ้าจะเทียบกับแบรนด์อื่นๆตัวที่เล็กกว่า Freed ผมก็ขับแล้ว Stepwgn ผมก็ขับแล้วก็คือมันไม่ค่อยตอบโจทย์ตรงเบาะสำหรับคนนั่งเท่าไหร่กับเครื่องยนต์ที่มัน เล็กนะผมว่ามันต้องเค้นอะถ้าเป็น Freed นี่คือเค้นเลยอะในการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวพวกนี้คือแบบสบายๆเลยกับราคานี้ราคาที่บอกไปนะครับราคาแอบเมียขายนะครับ 959,000 บาทเท่านั้นนะครับผมจัดเต็มไฟแนนซ์ได้จัดได้เลยนะครับผมผ่อนถ้าผ่อนจัดเต็มเนี่ยอยู่ประมาณน่าจะประมาณ 18,000 นะถ้าจัดเต็มนะครับก็คือตกวันละ600
Okay.
บาทนะครับผม อย่างที่ผมเรียนไปประจำเหมือนเนาะรถทั่วไปอีโคคาร์อย่างเงี้ยก็ผ่อนตกประมาณ 200-300 เหมือนซื้อรถ2คันไปใช้คันเดียวอะ แล้วก็แบบว่าเป็นรถที่ตัวเลือกแบบ รถครอบครัวใหญ่ รถครอบครัวใหญ่นะ คือตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องไฮโซแล้วอะเพราะว่าราคามันลงมาจับต้องได้มากๆแล้วนะครับใครที่มองหารถแบบนี้ใช้อยู่เนี่ยเหมาะมากๆนะครับผมแล้วผมมี2คันด้วยมีคันที่ไม่เป็นมิกกี้เมาส์นะถ้าชอบใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนคันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ ชอบอย่างไรมาเลยครับลองมาคุยกันครับผมมาเดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังนิดนึงครับผมก็เป็นรถที่ผมแบบตามหามานานมากนะเพราะว่า body นี้เนี่ย body 20เนี่ยคือราคาเนี่ยมันจับต้องได้มากๆแล้วนะครับผมแถมตัวนี้เนี่ยยังแปลงหน้าเป็น minor change แล้วนะครับผมเรียกว่าขับไปเนี่ยไม่อายใครแน่นอนนะครับซื้อไม่ถึงล้านนะครับมูลค่าล้านกว่าแน่นอนเพราะว่าตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวเป็น minor change จริงๆเนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านนะครับหมายความว่า2เด้งเลยนะคือราคาเนี่ยไม่ถึงล้านได้ออปชั่นเดียวกันนะครับได้เบาะมิกกี้เมาส์แท้จากโรงงานนะครับเป็นรถศูนย์ TOYOTA นะครับไม่ใช่รถเกรนำเข้ามาแต่อย่างไรนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานไม่มีการกลับกอไมล์เกิดขึ้นนะครับกับราคาเบาๆวันนี้ไม่ถึง1ล้านบาทเท่านั้นนะครับ
Okay.
959,000 บาทจัดเต็มได้ไหมจัดเต็มได้นะครับผมลองมาคุยเรื่องเอกสารกันนะครับดอกเบี้ยพิเศษเรามีให้นะครับลองเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กันสนใจคันนี้นะครับหรือว่าคันไหนก็แล้วแต่นะครับผมโทรหาผมได้เลยเบอร์ตรงนะครับที่เบอร์ด้านล่างที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับ 0816196377 นะครับผมปอมลูพีตามเทคนี้นะครับผมติดตามเราได้ที่ไหนบ้างทาง 2 ช่องทางนะครับทั้ง Facebook นะครับและก็ YouTube นะครับผมที่ Super P รถมือ 2 นะครับผมก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับผมกดแชร์นะครับผมถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆข่าวสารสำคัญสำคัญนะครับกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือ 2 ทุกๆท่านนะครับผมผม Super P ครับผมลาก่อนครับสวัสดีครับออปชั่นแม่งล้นๆเลยอ่ะคือ ใช้ตัวนี้เลยผมใช้ตัวที่บอกไม่มีมิกกี้เมาส์ก็ต้องควานหามาใช้อยู่ดีนะครับแล้วก็เรียกว่าวันนี้มาแล้วแล้วมาไม่ธรรมดามาไม่ถึงหลักล้านด้วยรีบเอาไปเลยพี่เชื่อผม
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.